และนี่ก็คือโดมสายฟ้าฟาดที่รุนแรงที่สุดในเกมนี้ มีความฟาดฟันที่โคตรจะสะใจ โอ้ยและโดมที่เราจะเล่นกันต่อไปนี้นั่นก็คือโดมเทสลาโดมยังไงล่ะบรึ้นบรึ้นบรึ้นนะและตัว primary gadget ของเราก็คือโดรนหยาดอีกเช่นเคยนะทุกคนแมงกะพรุนช่วยยิงเอาละเทสลาโดมของเราคือช็อตกระแสไฟฟ้าแสนโวลต์และช็อตยังไงเดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ โดยที่อาวุธของเราจะเป็นวงวงสายฟ้าสีส้มๆเหลืองๆแบบนี้เมื่อมีสัตว์ประหลาดเข้ามาเราก็ชาร์จปล่อยชาร์จปล่อยแบบนี้นะทุกคนโอ้โห บอม มืดบอมโอ้โหเนี่ยเราสามารถอัปเกรดให้มันแรงขึ้นได้นะทุกคนอืมถึงแม้ตอนนี้มันจะช้าก็เถอะเอาละและทีนี้เราจะไปเริ่มเกมจริงกันเลยจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลยครับเราก็ลงมากับยานอวกาศชุดเดิมอีกเช่นเคยนะนี่คือแคปซูลเบจิต้าของเราอีกแล้วเราก็ลงมายังดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่งซึ่งเป็นดาวแบบสุ่มนะทุกคนลงมาแล้วเจอไก่ตัวดำๆอีกแล้วแล้วก็ไส้แตกอีกเช่นเคยโอ้โหสเต็ปเดิมเลยแล้วเราก็รีบลงไปขุดให้อย่างฉับไวโอเคภารกิจของเราก็คือการขุดหาแร่ทุกคนและแร่ที่สำคัญที่สุดในเกมนี้นั่นก็คือแร่ทองคำมานี่เราเจอทองคำมาทุกคนโหเนี่ยสำคัญมากไว้ใช้อัปเกรดนะทุกคนแล้วเราเจอสองชุดไงเราเจอถึงสองชุด เนี่ยเราก็จะแบกแร่ทองคำขึ้นไปก่อนเลยนะทุกคนเหลือจะอึดอึชมันก็จะหนักหน่อยอะตอนเนี้ยโอเคเราขึ้นมาสี่กระดุมแล้วนะสี่ชิ้นเมื่อเอาสี่ชิ้นแล้วเนี่ยเราจะมาอัปเกรดกันเลยทุกคนแบบไวๆเลยนะอันนี้อัปเกรดตัวเจาะเออเข็มเจาะเราจะต้องแรงขึ้นเพื่อที่จะเจาะไวขึ้นแบบนี้ทำให้เราไม่เสียเวลาในการหาของนี่ไงเราเจอทองอีกแล้วปะเปาะเปาะอืมเอาวินี่แหละของดีของดีที่ทุกคนต้องมีนะครับเราสามารถเอาไปอัปเกรดป้อมปืนอัปเกรดฐานอะไรได้หมดโดยการใช้ทองเป็นหลักโอเคเราจะไปขุดกันต่อซึ่งภารกิจของเราอ่ะภารกิจหลักๆอ่ะเราไม่ใช่ขุดทองนะทุกคนถึงแม้ว่าทองจะสำคัญก็เถอะแต่เราลงมาหา Relic ตัว Relic นี้เป็นตัว เอ่อทรัพยากรโบราณนะทุกคนเป็นซากโบราณที่เราจะสามารถเขาเรียกว่าขุดกลับยานของเรา ขุดกลับยานเพื่อไปวิจัยเป็นเทคโนโลยีใหม่นะทุกคน มันสำคัญมากก็แบบนี้แหละโอเคเรามาขุดกันต่อเราของขึ้นมา อืมลงมาดูซิว่าเราจะเจอทรัพยากรแสนล้ำค่าอะไรอีกหรือไม่อืมอืมอืมระหว่างที่เราขุดกันอยู่นี้เดี๋ยวอีกสักพักมันจะมีสัตว์ประหลาดนี่ไงพูดปั๊บก็มาปุ๊บเลยมันจะมีสัตว์ประหลาดมาบุกยานเรานะทุกคนเราจะต้องรีบกลับยานอุ้ยโอ้โหมันเริ่มเจาะแล้วมันเริ่มเจาะแล้วไม่ได้เราต้องชาร์จแบมชาร์จแบม นี่ราวและโดมของเรามันจะต้องใช้สองทีในการฆ่ามันนะเดี๋ยวเราจะอัปเกรดทีหลังนะทุกคนตอนนี้โดมของเรายังไม่แรงไงเราจะต้องเร่งหาทองนี่เจอสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนี่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อ่ะมันไม่ใช้ซ่อมฐานแต่ก็มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะทุกคนโอเคเก็บตรึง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 เอาเก็บเข้าไปแล้วเราก็อัปเกรดตัวบินหน่อยโหเราบินช้าเหลือเกินอืมเราก็ต้องบินให้มันไวขึ้นหน่อยครับเราต้องขุดไปลึกๆนะทุกคนถึงจะเจออะไรบางอย่างที่แบบเป็นแหล่งแบบเนี้ยเช่นแบบเนี้ยเช่นแบบเนี้ยเป็นต้นทุกคนโอ้โหทองขนาดนี้เดี๋ยวเราขุดทำทางนะทุกคนเจอกลมๆอีกแถมให้ แถมให้เราต้องอัปเกรดแมงกะพรุนเพิ่มแล้วแหละสงสัยให้มันมาช่วยขนสักสองตัวก่อนนะทุกคนโอเคเราเอาขึ้นไปสี่ชิ้นของเรา อัปเกรดแมงกะพรุนหนึ่งชุดโอเคแล้วเราก็กันฐานเลย เหมือนจะมีสัตว์ประหลาดใกล้มาหรือยังไม่รู้นะเพราะเราต้องอัปเกรดตัวเรดาร์ก่อน เดี๋ยวเราอัปเกรดตัวเรดาร์ก่อนดีกว่าจะได้รู้ว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยมันจะมาตอนไหน อืมโอ้โหใกล้มาแบบเต็มทีใกล้มาแบบเต็มทนโอเคเรามีกลมๆก็อัปเกรดตัว Trans Transport Drone มาเพิ่ม จัดไปแล้วอัพความไวในการยิงนะทุกคนมันจะแบบไม่ต้องรอชาร์จนานขึ้นนะโอเคมาเลยเจ้าสัตว์ประหลาด ฉันพร้อมแล้วมามันมาทางซ้ายทุกคนวงของเราจงพุ่งไปยิง เวียม ยิงโอ้ยโอ้โหตายเลยเหรอ ตายเลยเหรอเพื่อนมาเลยเจ้าบินบินบัม เกลี้ยงโอ้โหทีเดียวหายทีเดียวหายอะโคตรแรงอะครับลูกเพ่ โอเคเรามีโดรนสองตัวนะทุกคนหน้าที่ของเราคือการขุดหาทรัพยากรเพิ่มเติมและเนี่ยแหละก็คือความสะใจของ Tesla Dome นะทุกคนใครที่อยากเล่นก็ไปลองเล่นกันได้เลยนะมันชาร์จแบบแวมแวมเลยอ่ะคิดดูแล้วกันนี่ขนาดยังไม่อัปเกรดเยอะนะทุกคนถ้าอัปเกรดเยอะกว่านี้คิดดูแล้วกันว่ามันจะแรงขนาดไหนโอ้โหแรงแบบ สถานพิภพอะสะเทือนเลื่อนลั่นโอเคทีนี้เราเจอทองนะทุกคนเราก็เอาทองรีบเอาทองขึ้นไปเลย เพราะว่าทองเนี่ยจำเป็นมากๆเดี๋ยวเราจะอัปเกรด ปริมาณการขนของเราด้วยนะทำให้ขนได้เยอะขึ้นตอนนี้เราขนได้น้อยน้อยโอเคมา ตัวนี้แหละสี่ดอนเอ้ยสี่ทองจัดไป ขนได้สักหกเจ็ดชิ้นมั้งอัพทีนึงเนี่ย จากสี่ชิ้นเป็นหกเจ็ดชิ้น ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเพิ่มขึ้นมาเยอะเท่าไหร่แต่ก็ ดีกว่าไม่มีนะทุกคนเนี่ยเราจะบินไวขึ้นด้วย โอ้เวลาขนของหนักๆเราก็จะบินไวขึ้นแบบนี้ และตอนนี้สภาพอากาศด้านนอกสังเกตเห็นว่าฝนตกพรำ ไม่รู้ว่ากระแสไฟฟ้าของเราเนี่ย จะมีประสิทธิภาพแรงขึ้นได้หรือไม่นี่เราอัพ damage ได้ด้วยแต่เราอัพเลื่อนไวก่อนนะทุกคนไม่งั้นเลื่อนช้าเนี่ยไปตามสัตว์ประหลาด monster ไม่ทันนะทีนี้เราจะเอาโดรน battle drone มาช่วยเรายิงหน่อย โอเคไปพร้อม มาเลยจะสัตว์ประหลาด มาทางไหนก็มาวีบัม วีบัมตายซะไอ้พวกลูกกระจอก อ่ะทีนี้เราจะขุดไปทางโอ้ยหู ยังไม่ทันเจออะไรโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โห ทองแบบสะเทือนเลื่อนลั่นสถานพิภพขนาดนี้เราก็ต้องรีบขนขึ้นไปเพื่อที่จะอัปเกรดตัวสว่านเจาะของเราให้สามารถเจาะได้แรงขึ้นหน่อยอีกสักหนึ่งขั้นเนี่ยกำลังดีทุกคนแต่ตอนนี้หนักมากเลยเอ้ยหนัก ทำไมมันหนักแบบนี้ ในที่สุดก็ถึงข้างบนยอดสักทีอึสอึสอืมอ่าทีนี้ก็ได้เวลาอัปเกรดตัวขุดเจาะหนึ่งครั้งของเรา เราขุดแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะเนี่ยโอ้โหดูทุกคนแบบป้วงป้วงป้วงเลยตรงนี้มีทอง ว้าว ทองขนาดนี้พี่พร้อมขุดแล้วน้องอือหืออือหือโอ้โหยังมีอีกเหรอเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหเป็นแพ็คเลยเหรอแม่เราก็ต้องขนขึ้นกันหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเราต้องการทรัพยากรเป็นอย่างมากเลยตอนนี้เร่งด่วน งานด่วนจีเราต้องอัพบินไวเนี่ยเพราะเราขุดเริ่มไกลแล้ว ถ้าเราบินช้าเนี่ยมันเสียเวลานะทุกคน นะเราอัพบินไวซะหน่อยสักหนึ่งขั้นจัดไป แล้วเราก็บินไปเลยปูนปูนโอ้โหแรงแรงนรกแตกงานนี้ไปเราขุดตรงนี้อุ้ยเจอสามเหลี่ยมขอบพระคุณมากอุ้ยโอ้โหเจอเจอทุกคนอันนี้คือ artifact นะทุกคน research เอาไว้ช่วยเราในการผ่านด่านง่ายขึ้นทุกคนมันจะสุ่มของสามอย่างมาให้เราเลือก แม้ว่ามันจะสุ่มก็จริงแต่มันก็ต้องมีของดีๆให้เราบ้างแหละ เนาะอย่างเช่นเตาหลอมเอาไปทำไม เอาไปทำไมนี่ แล้วก็เกราะนะดูอันที่มีประโยชน์สุดก็น่าจะตัวเกราะเนี่ยแหละทุกคน อย่างอื่นแบบไร้สาระและโอ้ได้อะไรก็ไม่รู้ มาทีนี้เราก็จะมาขุดหาทรัพยากรกันต่อโดยทิ้งเป็นแนวดิ่งไปเลยนะทุกคน ยิ่งลึกเนี่ยยิ่งน่าจะต้องมีอะไรพิศวงอยู่ข้างล่างอย่างแน่นอนทุกคนคิดว่าเราจะเจอกับอะไรครับเช่นเช่นว่าเช่นอันนี้ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ Relic ที่เราตามหานั่นเองทุกคนและนี่ก็คือตัวประตู gate end game ของเรานะทุกคนตอนตอนนี้เรายังไม่ได้ต้องการจะ end game นะเพราะว่าป้อมปืนของเราเนี่ยยังกันบอสตัวใหญ่สุดของเกมนี้ไม่ไหวเอาละ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคนแล้วเราไปตามหาทรัพยากรที่เราจะต้องการนั่นก็คือพวกทองอะไรพวกนี้นั่นเองมาทางขวากันบ้างนะทุกคนทางซ้ายเหมือนจะไม่มีอะไรนะ เราเลี้ยวขวาไปทางใต้หน่อยนึง ไปตะวันขวาเฉียงใต้โอเคเจอสามเหลี่ยมหนึ่งอัน อู้จัดไปเจอสายทุกคนสายนี้ไว้เป็นสวิตช์เปิดประตูนะทุกคน เมื่อเราเปิดเจอสายเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนเป็น สวิตช์อะเราเปิดไว้ก็ดีนะทุกคนเวลามาทีหลังเราจะได้ไม่ต้องแวะมาหา โอเคตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นที่โล่งๆ ที่ไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้อุ้ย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 สัตว์ประหลาดมาแล้ว กลับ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 ทุกคนกลับก่อนบลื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 น ทีนี้ก่อนที่เราจะไปต่อสู้กับเจ้าสัตว์ประหลาดเราจะมาอัปเกรดตัวป้อมปืนของเราสักหน่อยนั่นก็คือเราจะทิ้งกระแสไฟฟ้าทิ้งไว้เมื่อเราโจมตีนะทุกคนจากนั้นเราจะอัพความรุนแรงของ shot damage ของเราขึ้นมาสักหน่อย อ่าทีนี้เราก็จะอัพความเร็วในการเลื่อนเป้าของเราจัดไปประมาณนี้แหละเตรียมโจมตีได้รูนชาร์จยิงนี่มันจะทิ้งกระแสไฟฟ้าไว้แบบนี้ทุกคนมันก็ช็อตหายไปเลยยังไงล่ะโอ้โห ไปลงมาหาทองกันต่อนะทุกคนทางด้านขวานี้น่าจะต้องมีของเยอะแยะอย่างแน่นอนทีเดียวเชียว เราต้องลงไปดูให้อย่างลึกซึ้งอย่างนี่ไงพูดปั๊บเจอปุ๊บเลยทองคำแท่งมูลค่า ห้าหมื่น บาทโอ้โห นี่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยทองอันเนี้ยจัดไปเราขุดเตรียมไว้แล้วเราก็ขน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  ขนมาประมาณนี้นะทุกคนจืดจืดจืดเดี๋ยวที่เหลือเราให้แมงกะพรุนเราขนกันต่อเฮ้เราขุดโอ้โหเจอสามเหลี่ยมป๊าด ขุดขวายขวาย เพื่อจะเจอทองคำมูลค่า หลายบาทนะทุกคนตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละมันตันแล้วอะ เดี๋ยวเราขุดไปตรงที่มันหนาๆตรงนี้หน่อยนะทุกคนเผื่อเจอ นั่นนั่นนั่นโอ้โห ทองโอ้แหล่งใหญ่ด้วยทุกคนรอบเนี้ยของจริง อือ ยังมีอีกนะเนี่ย มาโอ้โหแหล่งใหญ่ โอ้โหเป็นเหมืองอะแต่มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันก้อนเล็ก โอเคเดี๋ยวเราช่วยปลาหมึกเราขนขึ้นไปนะทุกคน มาถึงแล้วมาพร้อมกับสัตว์ประหลาดที่มันบุกเราเราจะต้องป้องกันฐานเฮ้ยตัวใหญ่มาเอาตัวเอาตัวบินได้ก่อนจัดไปดิครับไอตัวใหญ่ไปหนึ่งทีแล้วก็เอาตัวเล็กไปหนึ่งทีแล้วเอาตัวใหญ่อีก หนึ่งทีแบบนี้เรียบร้อยโอ้โหเรานี่มันสุดยอดจริงๆเลยรีบลงไปขนทองแบบด่วนจี เดี๋ยวเรามาดูโพรงตรงกลางนะเผื่อมีอะไรอีกซ่อนอยู่ในนี้หรือเปล่า ดูเหมือนว่าจะไม่มีนะทุกคนอ๋อตรงนี้เคลียร์โอเคไปหาทางอื่นต่อ เอาขุดเป็นโพรงใหญ่ลงไปเลยเผื่อเจอไปป๊าดป๊าดป๊าดอือ ตรงนี้เป็นทางตันแถมตรงนี้เจอหินหนาปัก หินหนาปักคุ้มไหมเนี่ยโอ้โหขุดไปเสียเวลาบอ อึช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 อืมเหมือนจะเหมือนจะ เหมือนจะไม่เจอนะเหมือนจะไม่เจอจริงด้วยข้างล่างมีอะไรอีกไหมหรือเป็นทางตัน โอ้โหลงไปได้อีกแต่ขุดไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย ที่ขุดเราโคตรกาก แต่เราไม่อยากอัพเพิ่มแล้วไงตอนเนี้ยโอ้โหตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละพี่ เราเลี้ยวซ้ายมาเลยเฮ้ยตรงนี้เจอกลมๆหน่อย โอเค เราขุดลงมาเปิดทาง relic ของเราให้กว้างนะทุกคนตอนเนี้ย อึชอึชอืมจัดไปอีกนิดนึง อึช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 เออตรงนี้ดินมันยังไม่แข็งมาก relic ของเรายังพอขุดได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะโอ้โหเจอ artifact อีก อยู่ตรงนี้เนี่ยนะเหนือ relic ของเรานิดนึงโอ้โหของแท้เลยไปอย่างน้อยเราก็ขุด relic ของเราให้ กระจ่างเรียบร้อย ขุดลงมาเผื่อเจอทอง เผื่อเจอทองซ่อนอยู่ข้างล่างก็เป็นได้ อึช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 โอ้โหดินแข็งไว้ด่านเนี้ย ของจริงเลยเราเอาอันนี้ขึ้นไปก่อนแล้วกันเอาเท่าที่ขึ้นได้ไปก่อนมาดูซิว่าตัว artifact ของเราเนี่ยรอบนี้เนี่ยมันจะให้อะไรแก่เรานะทุกคน สองอย่างอีกหนึ่งอย่างเนี่ยมัน fix มาให้ อึช เครื่องเปลี่ยนทรัพยากรอีกแล้ว teleporter โอ้โหเราได้ teleporter นะทุกคนแล้วก็ teleporter มาใช้ดิครับแล้วพร้อมกับกันบ้าน วัดเราก็ยิงแบงเราก็ยิง แบงโอ้โหยิงไปทางซ้ายทีนึงแบงเกลี้ยง โคตรโหดอะครับเดี๋ยวเราจะขน teleporter ของเราไปไว้ล่างๆกันนะทุกคนในตรงที่เราขุดตัว relic ไว้นะตรงนี้จำเป็นจะต้องมี teleporter อย่างมากเลยนะเราจะได้ลงไปแบบพรวดพรวดนี่ตรงนี้นะทุกคน อ๋อเราโยนไว้โยนไว้แล้วใช้งานยังไงเออเราคลิกซ้ายได้นะทุกคนโอเคได้เดี๋ยวเราไว้ใช้กลับฐานเวลาสัตว์ประหลาดมาบุกนะทุกคนอ่าเราจะเปิดประตู relic ของเราแล้วทีนี้ เราไปดูสายเส้นใยของเรา ที่อยู่แถวๆนี้ทุกคนนี่ไงโอ้โหเจอทองเจอทองแทนยังไงล่ะโอ้โหนี่มันพาเรามาเจอทองนะเนี่ยนี่ไงสวิตช์ อึชอึชอึชเปิดแล้วเรียบร้อยแต่เป็นทองแบบ เยอะนะเนี่ยสายใหญ่ใหญ่มากนี่นี่เปิดแล้ว relic ของเรา ชิงโอ้โหเป็นยังไงแล้วเท่ไหม relic ของเราโคตรเท่ครับแต่เราทองขึ้นไปอัปเกรดป้อมไฟฟ้าของเราก่อน ไม่อย่างนั้นเราจะสู้ไม่ไหวนะทองของเราก็ขึ้นมาถึงแล้วล็อตที่หนึ่งตุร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 ดนี่เราสามารถ warp ไปได้เลยแบบนี้ทุกคน ยิง สะดวกสบายจริงๆเดี๋ยวเราจะขนทองไปสักอีกสักสี่ก้อนนะทุกคนเอาทองมาเสิร์ฟแล้วครับพร้อมกับการบ้านเตรียมตัวสัตว์ประหลาดเองจะบุกมาจากทางไหนว่ามาทางขวาใช่หรือไม่ขอหนึ่งทีทางซ้ายใช่หรือไม่อย่าตีป้อมเรานะเว้ยตีป้อมเรานะเว้ยตายซะไอ้พวกลูกกระจอกอืมอืมหมดไปหมดไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาอัพป้อมของเราก่อนนะทุกคนตอนนี้เราก็มีทองเยอะพอสมควรและเราจะอัพตัวยิงไวขึ้นนะทุกคนแล้วเราก็เลื่อนเร็วขึ้นอีกหนึ่งขั้นตามด้วยรุนแรงขึ้นเอาแล้วเราก็อัพตัวนี้มาหนึ่งอันนี่หนึ่งอันนะอุ้ยนี่เราอัพป้อมแบบเต็มเปี่ยมจนไม่รู้จะเอา ทองที่ไหนไปอัพอย่างอื่นแล้วนะทุกคนตอนนี้เราไม่มีเงินสักบาทโอ้อย่างน้อยเราก็อัพความถึกของตัวกล่อเราได้นะทุกคนจัดไป แล้วเราก็ซ่อมฐานของเราไว้นิดหน่อยโอ้ my god เราเจอไอ้นี่แทนนะทุกคนน่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่า ทำให้เรามองได้กว้างขึ้นนี่เรามองได้ลึกขึ้นอีกหนึ่งชั้นดินนะทุกคนทำให้เราเห็นทรัพยากรที่นี่โอ้โหได้ไกลขึ้น เราจะได้รู้ว่าเราใกล้จะเจอกับอะไรนะทุกคนเช่นใกล้จะเจอกับสามเหลี่ยมโอ้โหเป็นอะไรที่โกงมากเลยอะตัวเนี้ย คือเราขุดไปแบบตรงไหนมีทองเราก็จะได้รู้นะไม่ต้องขุดให้มันเยอะ โอเคไปเราขุดหาแต่ประหลาดมันจะมาบุกแล้วเราต้องเข้าวาร์ปของเราไปกันบ้านนะทุกคนเนี่ยแหละคือความสะดวกสบายของ teleporter นั่นเองมาวิ่งชาร์จบั้มอ้าวมันตายก่อนอีก มันตายก่อนที่เราจะยิงทั้งอย่างนั้นนะโอ้โหเจอสายฟ้าฟาดของเราที่แสนจะรุนแรงหน่อยบ้ามโอ้โหหายหมดยกโกกอะครับพี่อือหือ โคตรรุนแรงโอ้โหนี่ก็ช็อตธรรมดาอย่างเดียวนะเนี่ยไปว้าไปเอาของยิง อืมและนี่คือความสามารถนะทุกคนเราสามารถลากไอตัว warp teleport ของเราไปกับเราด้วยได้นะไม่ว่าเราจะขุดไปทิศทางไหนเราก็จะมีตัว teleport ของเราไปด้วยได้แบบนี้นี่เราขุดมาลึกถึงขั้นนี้นะทุกคน มาดูสิว่าตรงนี้มันจะมีอะไรให้เราเก็บสอยห้อยอุ้ยทองทองเจอแล้วโอ้โหมหาศาลมหาศาลมาก โอ้นี่ก้อนโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวนี่มันเยอะๆเกินไปพี่ พี่ครับพี่โอ้ เราจะขนยังไงหมดครับเนี่ยเอาทองออกขึ้นไปก่อนและนี่ก็คือทองล็อตแรกที่เราเพิ่งขนมาได้จากกองเมื่อกี้นี้นะทุกคนโอ้โหโคตรหนักเลยบอกให้ โอ้ยเนี่ยเราต้องอัพแบกหามเพิ่มไปเนี่ย อัพสักหนึ่งขั้นละกัน มาแล้วจ้า พี่อัพขนของหนักมาพี่จะขนเองขึ้นไปนะไอเหล่าทองทั้งหลายและนี่ก็คือล็อตที่สองของเราจากฝูงทองเมื่อกี้นี้เราจะวาร์ปลงไปเก็บกันต่อ และนี่ก็คือล็อตที่สามจากกองทองเมื่อกี้นะทุกคนเอาล่ะทีนี้เราน่าจะพอได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดขั้นสุดยอดของกระแสไฟฟ้าของเรากันมาเริ่มที่อัพอันนี้หนึ่งขั้นและเอาตัวกระแสไฟที่ทิ้งไว้เนี่ยแรงขึ้นอีกหนึ่งขั้นจัดไปและนี่คือขั้นสุดท้ายของกระแสไฟฟ้าแสนโวลต์ของเรานี่เรามีให้อัพอีกเพียบเลยนะแต่เราไม่มีทองคำพอแล้วแต่คิดว่าเราน่าจะจบด่านนี้ได้แล้วนะทุกคนไม่ต้องคิดเยอะเลยจัดไปเดี๋ยวเราจะไปเอา Relic ของเราขึ้นมาก่อนนะทุกคนมาเลยเจ้า Relic เราจะแบกหามเจ้าขึ้นไปเองฮึชฮึ และนี่คือชะตาที่เราจะต้องเคลียร์นะเป็นด่านสุดท้าย และบอสสุดแสนจะโหดร้ายนะทุกคนตัวมันใหญ่บะเอ็กเลยอะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะนี่ผมจะพาทุกท่านไปรับชมกันครับ ว่าตัวบอสที่แท้จริงของเกมนี้นั้น เป็นอย่างไรเอาละมาเลยเจ้าสัตว์ประหลาด โอ้มันโผล่มาแล้วโอ้ตัวอะไรเนาะเราขอชาร์จแล้วก็ยิงโอ้ชาร์จ ยิงเคลียร์ตรงนี้ก่อนชาร์จยิงโอ้มาแล้วนั่นไอตัวใหญ่ยักษ์นั่นทุกคนเห็นหรือไม่ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมชาร์จยิงอัดเลยยิงอัดเข้าไปแล้วบนขวามีอะไรบินมามันบินมาได้ยังไงตายไปซะและไอ้นี่ชาร์จยิงบัมบัมชาร์จยิงอ่าแตกสลายหายไปแล้วหนึ่งตัวเหลือไอ้ตัวใหญ่นี่แหละที่เราจะต้องเคลียร์มาดิก็มาดิตัวใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัวเรียบร้อย ซึ่งเกมนี้เราก็เคลียร์ด้วยเทสลาโดมเป็นเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนโคตรจะสะใจอย่างที่ผมบอกเลยมิล่าหุ้ยมันจัดก็จบกันไปแล้วนะทุกคนกับโดมสายฟ้าฟาดเทสลาโดมที่เราได้นำเสนอไปเมื่อครู่นี้เป็นสายฟ้าฟาดที่โคตรจะรุนแรงและสะใจตามที่ผมได้พาทุกท่านไปดูไหมครับว่าท่านใดที่ชื่นชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมท่านใดที่อยากเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยส่วนวันนี้ผม meesombut gamer ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ